เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ NTN React จะเป็นยังไงถ้าหัวถั่วส้วมกลายเป็นหัวรถไฟ
หุยก็น่ากลัวเลยดิวะ
เออมึงอยากดูปะล่ะ
ก็อยากดูดิ
งั้นไปดูเลย เนี่ยไอเตย
หุยน็อตเริ่มแล้วว่ะ
นี่ไง
หุยเอาเอาเอาโถส้วมออกมาใส่เป็นรางรถไฟแทนเนี่ยนะ
เออ มันก็ฉึกฉักฉึกฉักเลยไอเตย
หุยดูดิหัวแม่งโผล่คนน่ากลัวอุ้ยดูดิเฮ้ย
นี่มึงดู
โอ้โห กลัวเดี๋ยวนี้แม่งเดินเร็วกว่าเดิมแน่เลยดูทรงแล้ว
เออ เป็นรถไฟไง
เคลื่อนเร็วแน่เลยดูทรงแล้วอุ้ย่
นี อันนี้รถไฟใหญ่
รถไฟใหญ่ก็มา อุ้ยโคตรน่ากลัวไอ้น็อต
เฮ้ย มีรถไฟเล็กข้างๆมึงเห็นปะ
เออแต่รู้สึกว่าถ้ามันไม่ขับบนรางนี่มันจะช้านะ
เออ อ๋อ มันต้องมีรางไง
เออก็ใช่ไงรางรถไฟเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ไหม นี่มึงดู
โอ้ยโคตรน่ากลัวเอ้ยดูดิ
กองทัพหัวส้วมรถไฟ
สุดจัด ส้วมมันไม่อินเทรนนะไงก็เลยมาเปลี่ยนเป็น
เห็นปะ เฮ้ยเนี่ยมึงดูมึงดู
รถไฟแทน
เฮ้ย
อุ้ย
อย่างนี้ก็ตายเลยดิวะ
ว่าน่าจะตายนะ
อย่าบอกนะว่า
เฮ้ย
มุดเข้าไปได้
มุดเก็บหัวได้ไหวน็อตดูดิ
ไม่เหมือนหัวโถส้วมนะ ถ้าหัวโถส้วมคือกดแล้วตาย
โคตรเกินอ่ะ ก็ใช่ไงโดนอย่างก็ตายแล้วหัวส้วมอ่ะโอ้โหยกลัวที่ไม่ตายเพราะรถไฟมันเป็นเหล็กด้วยไงแล้วมันมุดหัวกลับได้ไง
เออ เนี่ยเห็นปะ นี่ไง เออ เป็นพวกรถไฟไปแล้วไง เฮ้ยนี่มึงดู
นี่กล้องก็ไม่ธรรมดา อัปเกรดใหม่เป็นขาแมงมุมนะ
สุดยอด
เยี่ยม สุดยอดต่อเลยเพื่อนอ้าวข้างหลังข้างหลังนี่
นี่ วิมีวิธีจัดการไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แน่นี่แน่จัดการไงอะ ฮะ อ๋อ
อ๋อ ไปบีบแต่ปีนปีนแล้วมันจะตาย
เออมันเมาเสียงแต่วะ
เออ
โอ
เอามึงดูดิ
้ เอายังไงทีเนี้ย โหวิ่งหนีวิ่งหนี
อ๋อคือถ้าจัดการเนี่ยคือต้องไปบีบแต่นะ
บีบแต่ให้มันเมาไง มันก็ผุดหัวกลับเข้าไปนี่ขาแมงมุมเฮ้ยรถไฟขาแมงมุมไหวน็อต
เฮ้ย อ้าว เออ
หุยโคตรเกินนะอย่างหลอนนะดูดิ
ดูดิ แล้วตัวใหญ่ด้วย
เอ้าอะไรอะ นี่มาแล้วมาแล้วต้องรีบจัดการแล้ว
อะไรอ่ะ
เสียงรถไฟไง
อ้าว เฮ้ย
เอ้า
ต้องใช้ missile จัดการเลยเหรอวะ
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอนี่ไงอุ้ย
เอานี่ไงตัวต่อไปอุ้ย เครื่องบินเจ็ต อุ้ย อย่างนี้ก็เร็วเลยดิ
มีไอพ่นก็ใช่ไงนี่อันนี้ของจริง
นี่มึงดู
นี่ตายไหมตายไหม
โอ้โหย สู้ต่อเปล่า
ยังไม่ตายอีกจัดการมันเพื่อน
อุ้ย เดี๋ยวเจอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้โหทิ่มเรียบร้อยเตย
ว่าเดทแล้ว
ตาย
อะไรวะเนี่ย
นี่ เมื่อกี้หัวรถไฟใช่ไหม
เออ
อันนี้ไททันหัวคอมพิวเตอร์
โหยก็โหดเลยดิวะ
เดี๋ยวมึงรอดู
แฮกดงแฮกได้ป่ะวะเนี่ย เฮ้ยดูดิปิดตาแล้ว
นี่ก็หัวรถไฟไหม
นี
นี่ไง จะเจอ่หัวคอมพิวเตอร์เก่งกว่า
อย่ายุ่งสุดยอดสุดยอด
สุดยอด
โหดจัด
แต่มึงดูหน้าคอมพิวเตอร์มันมันต่างจากทีวีตรงไหนวะ
เอาก็มึงไม่เห็นตัวอักษรเขียวๆหรอ
เออเนี่ยมึงดูดิ
เนี่ยมึงดูดิ จัดมาเลย
แต่มันก็รูปร่างเหมือนไททันทีวีอยู่นะ
ก็ใช่ไงแต่ก็อัปเกรดใหม่น่าจะโหดกว่าเดิม มึงดูมึงดูเห็นปะ
เนี่ยเป็นหัวคอมพิวเตอร์เลยไอ้เตย
สุดจัดอะกูว่าหัวคอมพิวเตอร์น่าจะโหดกว่าเดิมนะ
นี่ไงอันนี้แบบ รถไฟไหมรถไฟได้ไหมแต่ก็เป็นเขาโครงหัวส้วมอยู่นะ
มีใบมีดวะ ก็ใช่ไง
อุ้ยแต่หมุนได้ไว้เตย
มีใบมีดมีใบมีด
แล้วมันเก่งกว่าไททัน่ทีวีตรงไหนวะไททันคอมพิวเตอร์เนี่ย
นี ก็เก่งกว่าตรงนี้ไง
อุ้ยดิบจัด
เป็นไงล่ะสุดยอดโอเค
โหแต่หน้าแบบเขียวๆเนาะเหมือนโปรแกรมรวนอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ ก็ใช่ไงก็ลวนไงโดนแฮ็กจนลวนนี่ต่อย
นี่ต่อยตาย
ตายยังเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยไอหัวส้วม
โอ้ย หัวส้วมมาแล้วไหนรถไฟอ่ะ
ไม่มาหรอกรถไฟอ่ะจังหวะนี้
หรือรถไฟมันจะกลัวไททันคอมพิวเตอร์วะ
ว่าใช่แน่ นี่คอมพิวเตอร์มาแทนแล้วก็จัดการในพวกหัวส้วม
เฮ้ย
จัดการมันเลยเพื่อน
มันเอาตัวใหญ่ลงแค่แป๊บเดียวเองเหรอ
นี่ไง เอาหนม
ดูมันยิงดิ
ไปกินโอ้โห
โอ้โหย
ไม่ต้องทำอะไรอ่ะแบบแค่ดีดนิ้วแบบเป๊าะออกเลย
กระสุนไร้แสง
สุดจัด ยังไงต่อ ไปจัดการพวกมันต่อ
โหดอยู่นะ
ก็โหดดีก็บอกแล้วร่างอัปเกรดโอ้โหมันโหดอยู่แล้ว
เออ
นี่มาแล้ว
อ้าวนอนแล้ว
นอนแล้วก็สบายแล้วไงมีหัวทีวีเอ้ยหัวหัวคอมพิวเตอร์
เออมันจะสับสนไงมันคล้ายๆกันอยู่นะ
ก็ใช่ไง นี่มาแล้ว
เฮ้ย โล้นมาแต่ไกลเลยเฮ้ย
โอ้โหรัวทีเนี้ย
ร้อยนัด
นี่ไงจะร้อยนัดหรอ
โอ
ร้อยนั้ดหรอกระทุ้งนี่
ย แต่ดูโหดมากนะ
โหดจัดแล้วโคตรดิบอะ
เออ
แบบดึงหัวหลุดได้คือดึงเลยอะไม่สนใจอะเอ้ยหลังหลังหลังเพื่อนปรสิต
เฮ้ย ปรสิตจะควบคุมไง
อ้าวชิบหายโดนไหม
ควบคุมแล้วโดนแล้วมั้ง
เอ้ยโดนแล้ว
โดนแล้วควบคุมแล้ว
โอ้ย ตายทีนี้พวกมึงตายพวกหัวกล้อง
อ้าวคือไปไปแล้วควบคุมสำเร็จใช่ไหม
น่าใช่นะ
อ้าวอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
ก็เตรียมตายไงพวกหัวกล้องอ่ะ
เฮ้ย
นี่ไง ต้องเอาคืนให้ได้อ่ะ ต้องเรียกสติไททัน หัวคอมออกมาให้ได้อะตรงๆมา
เออ
นี่ไงเนี่ย
เฮ้ย
มาแล
อ้าว
้ว
อุ้ยแบบไปเรื่อย
โอ้ยใบเลื่อยเหรอนี่แน่ปาดหัวเจ้าของไปเลย
เอาช่วยกันหน่อย โอ้โห เรือเองตายเอง
นี่โดนให้มันรู้บ้างใครของจริงเฮ้ย
โอ้โหมันก็มีตัวใหม่มาเรื่อยๆเลยนะ
ก็ใช่ไงโอ้โหดูดิโคตรน่ากลัว
อ่ะแล้วผู้หัวกล้องจะสู้ไงอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คือมันเอามาแทนหัวส้วมรถไฟใช่ไหม
ก็ใช่ไง
ไททันคอมพิวเตอร์มันเพื่อจะควบคุมไง
ก็ใช่ไงอุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้น้องตัวใหม่
เฮ้ย คอมพิวเตอร์แมนเหรอ ใช่ไหม
อะไรอ่ะแล้วอะไรอ่ะอยู่ตรงหน้าจออ่ะ
เออ
โหไม่ได้มีแค่ตัวเดียวอีกก็โหดอ่ะดิ
นี่มึงดู
นี่แต่อันนี้ไม่ใช่ไททันนะ
แสงจะเป็นสีเขียวเป็นคอมพิวเตอร์แมน โหโหดอยู่นะ
โหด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 
เออน่าจะเจอกับไททัน คอมพิวเตอร์
ต้องไปดึงเพื่อนตัวเองกลับมาให้ได้อะ เอ้ยไอ้นี่ใส่แว่น
อ้าวหุ้ย
ว้ายใส่แว่นไม่เป็นไรจ้า
เดี๋ยว
ใส่แว่น ใส่แว่นเหรอนี่แน่กระทุ้งลง
โอ้ยแบบตัวใหญ่ลงมาหน่อยก็มีแล้วมี ซี พี ยู ด้วยมึงเห็นปะ
โคตรโหดโคตรโหดนี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไงโอ้โหยังช็อตอยู่อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ยังโดนควบคุมอยู่
มันโดนแฮกอ่ะยังไง
เอาลองไอ้นี่กันดิ
แสงเขียว
แต่มันตัวเล็กกว่านะจะช่วยได้เหรอ
น่าจะหลุดนะขอให้หลุดละกัน
อ้าวได้ว่ะ
โหดสัตว์ ทีเนี้ยไปถล่มมันเลยไอ้พวกหัวส้วมเนี่ย
เฮ้ย
เล่นวิธีสกปรกเหรอ จัดการมันเลยเพื่อน
โหกูว่าคอมพิวเตอร์มันก็โหดนะ
ก็โหดไง
อย่างนี้ต้องเรียกพวกหัวส้วมแล้วหัวส้วมรถไฟอ่ะ
ไอ้พวกหัว
ให้เป็นกองทัพอ่ะเพราะมันมันมุดหัวได้ไง
ก็ใช่ไงมันต้องรวมตัวกันแล้วไง
เออ
เอาแล้วไงโอ้โหโคตรโหดอ่ะ
โหแบบคอมพิวเตอร์แบบไม่มีตัวก็มาเฮ้ยโดนโดนสอยลงแล้ว
ใช่ไงมาแล้วมาแล้วยังไงยังไง
โดนใครวะ
นี่ไง
โอ
โอ้โหไอ้พวกหัวส้วมมันก็พยายามจะอัปเกรดตัวใหม่ๆมาสู้ตลอดเลยนะ
้ ย เออ
มันก็ไม่ยอมเหมือนกันนะดูดิ
มึงดูปิดปากปิดปากหมดอะ
คือการหมดอะจังหวะเนี้ย
ไม่เป็นไรชิวๆนี่
ตายไหม ตายไหม
อ้าว
อ้าวน่าจะตายแล้วโอ้โห
ก็โดนอยู่ดีไม่ใส่แว่นน่ะ
ไม่มันโดนไอ้นี่ไงควบคุมมือมันน่ะเอาปืนยิงหัวมันเอง
ลำแสงอ่ะ
โอ้โหสุดจัด โกงมาก ว่าไอ้พวกหัวส้วมต้องเรียกไอ้พวก
อะไรวะน่ะ
หัว
เฮ้ยมันคุยมันคุยกันอยู่ว่ะ
รถไฟมาแทนแล้ว
เออ ทำไมไม่เอาพูดรถไฟออกมาวะเฮ้ย กล้องหัวส้วม
อะไรอะ สอดแนมสอดแนมสอดแนม
เฮ้ยเฮ้ยมีระเบิดมีระเบิด
คุยด้วยขอคุยด้วยขอคุยด้วยปัง
โอ้โห ไประเบิดเลยเห็นไหมมันมันชะล่าใจไงมันคิดว่าพวกเดียวกัน
ก็ใช่ไง
อ๋อมันสร้างมาใหม่เหมือนกัน
ไปอีก ไปอีกไปอีก
เป็นตัวระเบิด
ไปอีกเอ้ยอะไรมาข้างหลังอ่ะ
อะไรวะ
โอ
เฮ้ย
้ ย
ซอมบี้เหรอ
ซอมบี้หัวส้วม
เฮ้ยแต่ก็เจอ
แสงขาวตายปะ โอ้ย
ตายปะวะน่ะ อ้าวโอ้โหตาย
เออดีแล้วตายแล้วตายอีกตายซ้ำตายซ้อนตายแม่งอยู่นั่นแหละ
อ้าว
อ้าวใครตายกันแน่วะ
ทีวีหัวลำโพงหัวส้วม
สุดจัดเป็นการรวมร่างที่มั่วที่สุดที่เคยเห็นมาละ
รวมร่างกันอย่างนี้เลยเหรอ เออ
ดูดีดูดีแสงเขียว นี่แน่ ตายซะ เป็นไงงงอะดิ งงว้าย
ไม่ใช่กองทัพหัวส้วมรถไฟอะใช่ไหม
ไม่ใช่เนาะแล้วมึงดูหน้าตามันดีอะไรอะตาไม่มีหรอ
เฮ้ย
อัปเกรดใหม่หรอนี่แน่ตาไม่มีหรอ
อ้าวเฮ้ยโดน อ๋อก็ปิดลำแสงไง
ก็ใช่ไงนี่ไงตบเลย
เออ โอ้โห
นี่
บ้อง
นี่แน่
โหแต่ก็แพ้ด้วยพละกำลังอยู่ดีว่ะ
ก็ใช่ไง หัวคอมโหดกว่า
เฮ้ยอัปเกรดป่ะ มันอัปเกรดนี่
อัปเกรดใหม่ อัปเกรดใหม่ ใส่ลำโพงเพิ่ม โหดโหดตึงๆ
เฮ้ย
มาไอพวกหัวส้วม เอ้ยไอจีแมนไอจีแมนโดนมากไอจีแมนโดนมาก
เฮ้ย จีแมนว่ะเย
นี่
ส
มึงจีแมนเหรอ
ไหวเปล่า
มึงหัวหน้าพวกมันใช่ไหมมึงจะหนีไปไหน
หูย
จะหนีไปไหน มึงจะหนีไปไหน
จีแมนไม่ได้หนีเลยนะ
มึงจะหนีไปไหนรอกูก่อน มาเลยเพื่อนมาแล้ว
เอ้า อ้าวแล้วสู้กันทำไมอ่ะ
อ้าวชิบหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าบอกนะว่ามันโดนควบคุมอยู่อ่ะ
พูดเดียวกันไม่ใช่ไง
อย่าบอกว่าไอ้หัวลำโพงโดนปรสิตอยู่
อุ้ย เฮ้ยมันมีที่ปิดตาด้วยว่ะ
หนีเลย หนีไปไหนจีแมน
เฮ้ย
กูกลับมาแล้ว
เอ้าอะไรวะกูงง
งงอะดิ ว่าเมื่อกี้มันน่าจะโดนปรสิตเว้ย แล้วไอ้นี่ก็ดึงปรสิตออกให้ไง
โดนควบคุมมาเหรอ
ก็ใช่ไง นี
อ้าวด็อกเต่อร์
ด็อกเตอร์ก็มา
อ้าวมาเจอกับไททันคอมพิวเตอร์
ก็จัดมาเลยให้มันรู้ว่าใครของจริงเพื่อน
เอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับหัวส้วมรถไฟเป็นยังไงเตย
อุ้ยโคตรโหดอะแต่ว่าไม่โหดเท่าไททันหัวคอม
เออ แต่กูว่าก็โหดอยู่มันมุดไปได้ไง
ต้องเจอกันหน่อยจะได้รู้ว่าใครโหดกว่ากัน
สำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนบ๊ายบาย